ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับเจ้า D-Max ปี 2003 นะครับคันนี้เป็นรถบ้าน 4 ประตูตัวเตี้ยครับ เครื่อง 2.5 Direct ฝาทองนะครับ เครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากครับ แถมถึกทนอีกด้วย รถเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกมือหมุนทั้ง 4 บานครับผม ตัดปัญหาเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้าไปเลยครับ ภายในเป็นเบาะหนังของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สะอาดสะอ้านไม่เหม็นเปรี้ยวไม่เหม็นอับครับ เจ้าของเก่าใช้รักษาดีมากครับ ใช้เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ ไม่ได้บรรทุกหนัก ไม่ได้ขนของทางไกล มีแครี่บอยเรียบร้อยครับ มีเบาะหุ้มหนังอย่างดีครับ มีแอร์หลังนะครับ แต่ว่าคันนี้ผมตัดท่อทางเดินแอร์ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะใช้ต้องไปต่อเอานะครับผม แต่ระบบแอร์ยังอยู่ครบครับ ยางดอกเต็มทั้ง 4 เส้นครับผม ซื้อไปใช้ยาวๆเลยไม่ต้องเปลี่ยนครับ คันนี้แอร์หนาวเลยนะครับ ระบบแอร์ดีมาก เจอแดดแรงสู้แดดได้สบายครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากนะครับ 143,000 กว่ากิโลเองครับ รถปี 2003 วิ่งแค่แสนกว่าโลถือว่าน้อยจริงครับ มาลองฟังเสียงเครื่องครับผม เครื่องเดินดีนะครับ ไม่มีสะดุด ใต้เครื่องไม่หยดไม่เยิ้มนะครับ แห้งๆเลย เครื่องแห้งครับผม เครื่องเดิมไม่เคยทำนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะ คานหน้าของเดิมครับผม ถ่ายให้ดูกันชัดๆครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงเดิมยังอยู่ครบครับ สีแต้มจากโรงงานยังอยู่ครับ เพจไม่เคยแกะ เครื่องไม่เคยเปิดมาทำนะครับ ไม่มีควันโชยนะครับ ไม่มีไอครับ แน่นปึกครับผม น้ำเดินดีนะครับ ไม่มีฟองอากาศ ฝาสูบไม่มีโก่งเด็ดขาดครับ ขับทางไกลได้ทั่วประเทศครับ การันตีครับผม ถ้ามีปัญหาความร้อนผมรับซื้อคืนแน่นอนครับผม เครื่องดีมากครับคันนี้ วิ่งไปแค่แสนกว่าโล เอาไปใช้ได้อีกหลายปีครับ รถขับดีมากนะครับ ไม่ร่อนไม่ส่ายครับ ศูนย์ตรงเป๊ะ ขับทางไกลสบายใจหายห่วงครับ ท่านใดสนใจมาชมตัวจริงได้นะครับ แถวบางกรวยศาลากลางนนทบุรีครับติดต่อกับมหิดลศาลายานครปฐมนะครับหรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ